แทบช็อก เจ้าของร้านอาหาร เจองูเหลือมพันรั้วชูคอรอฉก คอหวยแห่ส่องเลขบ้าน สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารเด็ดๆตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ เจ้าของร้านอาหารนะคะ แห่งเมืองชัยนาทนะคะ เจองูหิวโซพันอยู่ที่รั้วบ้านทำเอาเจ้าของร้านแทบช็อกเลยนะคะ เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นที่จังหวัดชัยนาทนะคะ เจ้าหน้าที่ป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยเทศบาลเมืองชัยนาทได้รับแจ้งนะคะ แล้วก็เข้าไปตรวจสอบบ้านเลขที่ 457 หมู่ 7 ตำบลเขาพระ อำเภอเมืองชัยนาทนะคะ ชื่อร้านชมพู่อาหารป่าหลังรับแจ้งขอความช่วยเหลือให้ไปจับงูเหลือมนะคะ ที่บริเวณรั้วหน้าบ้านพบงูเหลือมยาวกว่า 3 เมตรนะคะ พันอยู่ที่เสาค้ำรั้วจนแน่น เจ้าหน้าที่พยายามเข้าไปจับก็กัดต่อสู้ตลอดเวลานะคะ เนื่องจากกำลังหิวโซนะคะ งูตัวนี้ยังไม่อิ่มหิวโซนี่ดุมากนะคะ จากนั้นเจ้าหน้าที่จึงใช้จังหวะกระโดดจับเข้าที่หัวงูนะคะ แล้วก็นำออกจากรั้วใส่กระสอบนำไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติต่อไปนะคะ จากการสอบถามนางสาวชมพู่นะคะท้วมผ่องอายุ 42 ปีเจ้าของร้านนะคะ เปิดเผยว่าเธอกำลังเดินไปปิดรั้วที่หน้าบ้านหลังเก็บร้านเสร็จ พอเดินไปถึงรั้วเจองูเหลือมชูคอแลบลิ้นแผลบๆเลยนะคะ จึงผงะแล้วรีบวิ่งกลับมาที่ร้านแล้วแจ้งเจ้าหน้าที่ทันที เพราะส่วนตัวเป็นคนที่กลัวงูอย่างมาก ทั้งนี้คิดว่าครั้งนี้งูมาให้เห็นแบบตาต่อตาน่าจะมาให้โชค เธอและครอบครัวเธอบอกอย่างนี้นะคะ ส่วนเลขที่ซื้อคงไม่พ้นเลขที่บ้านแน่นอนนะคะ นี่เลยนะคะ ดูอีกครั้งนะคะ เลขที่บ้านของร้านอาหารนี่เลยนะคะ ที่งูพันอยู่ที่เสารั้วบ้านนี่นะคะ คือ 457 หมู่ 7 นะคะ 457 นะ 7 นะคะ เพราะว่าคนโบราณท่านว่าเจองูจะมาให้โชคนะคะ แต่อันนี้เราป้องกันไว้ก่อนดีมากแล้วนะคะ เจองูต้องแจ้งเจ้าหน้าที่มาช่วยจับนะคะ สวัสดีค่ะ